งบไม่ถึง 300,000 บาท รีโนเวทร้านยังไงให้ดูดี หากคุณเป็นหนึ่งนะครับที่ต้องการจะตกแต่งร้านไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านอาหารคาเฟ่หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ติดตรงงบประมาณว่ามีงบประมาณอยู่ไม่ถึง 300,000 บาท และมีความกังวลครับว่าไอ้งบประมาณเนี้ยจะรีโนเวทร้านยังไงให้ออกมาดีทำได้ครับ คลิปนี้ผมจะบอกครับว่างบประมาณไม่ถึง 300,000 บาท ต้องรีโนเวทอะไรบ้าง พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ อย่างแรกครับเราจะต้องมาปรับความคิดกันก่อนครับเราต้องมาทำความคิดของเราให้ตรงกันก่อนเพราะผมอยากจะบอกนะครับว่าอย่างแรกที่อยากจะให้เข้าใจเลยครับว่าไอ้งบ 300,000 บาทเนี่ยคุณไม่สามารถทำร้านใหม่ได้ทั้งร้านได้นะครับถ้าคุณยังคิดว่าจะต้องรื้อทุกอย่างหรือจะ built-in ทั้งร้านจะเปลี่ยนไฟเปลี่ยนฝ้าเปลี่ยนพื้นหมดผมบอกเลยครับว่าไอ้งบประมาณนี้ไม่พอแน่นอนเพราะงบประมาณนี้เราจะต้องใช้วิธีที่เลือกทำเฉพาะจุดนะครับไม่ใช่ทำทุกอย่างครับ อย่างที่สองครับเราขายให้กับลูกค้าของเรานะครับเราไม่ได้ขายให้กับเจ้าของหรือตัวของคุณเองเราอย่าเอาความรู้สึกของเราไปตัดสินแทนลูกค้านะครับผมอะครับบอกกับลูกค้าของผมเสมอเลยนะครับว่าไอ้ร้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้านอะไรก็แล้วแต่เราไม่ได้ขายให้กับเจ้าของดูนะครับเราขายให้กับลูกค้าของเราดูต่างหากลูกค้าของเราอะครับเขาจะใช้ระยะเวลาเพียงแค่ไม่นานนะครับ 3-5 วินาทีเท่านั้นนะครับว่าที่เขาจะตัดสินใจอะครับว่าเขาอะจะเดินเข้าร้านหรือเขาจะเดินผ่านร้านของคุณไปเลยเพราะฉะนั้นครับถ้างบประมาณจำกัดสิ่งที่เราต้องโฟกัสก่อนก็คือหน้าร้านครับ ป้ายร้านแสงไฟแล้วก็บรรยากาศโดยรวมเพราะ4สิ่งเนี่ยครับถ้าเราทำไม่ดึงดูดต่อให้คุณทำหลังร้านดีแค่ไหนอะครับลูกค้าเขาก็ไม่รับรู้หรอกครับว่าร้านของคุณน่าเข้าหรือไม่น่าเข้าเพราะฉะนั้น4อย่างเนี่ยครับเป็นสิ่งที่เราต้องโฟกัสก่อนเป็นลำดับแรกครับ3ครับสิ่งนี้ผมพูดแทบจะทุกคลิปเลยนะครับในเรื่องของ first impression หรือความประทับใจแรกผมอยากจะบอกนะครับว่าหน้าร้านกับป้ายร้านเนี่ยเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายนะครับหลายคนนะครับเขาจะพลาดตรงนี้มากๆครับป้ายเล็กอ่านไม่ออกไม่บอกว่าขายอะไรคนผ่านไปก็ไม่รู้ว่าร้านนี้ขายอะไรเปิดมาทำสวยเหมือนกันแต่เขาขายอะไรบางทีลูกค้าเขาก็นึกไม่ออกครับพอเขานึกไม่ออกปุ๊บเขาก็จะเดินผ่านแล้วคิดในใจว่าร้านนี้ขายอะไรนะถ้ายังไม่ชัวร์ยังไม่แน่ใจเราไม่เข้าดีกว่าพอลังเลนิดเดียวเขาก็เดินไปเข้าร้านที่เขาคุ้นเคยแทนครับจริงๆแล้วงบน้อยไม่เป็นไรครับแต่ป้ายของเราจะต้องเห็นชัดอ่านง่ายบอกว่าขายอะไรที่สำคัญจะต้องมีจุดเด่นครับแค่เราแก้ป้ายร้านยอดเดินเข้าร้านก็อาจจะเพิ่มขึ้นทันทีครับ 4 ครับ ผมอยากให้คุณโฟกัสในเรื่องของแสงไฟ แสงไฟเนี่ยมีมูลค่าการตกแต่งที่ราคาไม่สูงนะครับ เมื่อเทียบกับพวกเฟอร์นิเจอร์ built-in หรือการตกแต่งทางสถาปัตยกรรม ผมพูดเรื่องนี้บ่อยมากๆครับ เพราะว่ามันสำคัญจริงๆนะครับ ยิ่งถ้าร้านเนี่ยมีงบไม่ถึง 300,000 บาทในการตกแต่ง ถ้าคุณใช้ไฟขาวจ้าเหมือนโกดัง ร้านมันจะดูถูกทันทีครับ ถ้าคุณอยากให้ดูแพง คุณต้องเปลี่ยนโทนใหม่ให้เป็นโทนสี warm ครับ แค่คุณเปลี่ยนเป็นโทน warm เพิ่มไฟซ่อน เพิ่มไฟส่องผนังบางจุด งบหลักพัน หรือบางทีก็งบหลักหมื่นเท่านั้นนะครับ แต่มันทำให้ร้านของคุณน่ะดูแพงขึ้นแบบเห็นชัดมากๆครับ แสงไฟคือของที่ถูกแต่คุ้มที่สุด ผมย้ำนะครับ แสงไฟคือของที่ถูกแต่คุ้มที่สุดครับ 5 ข้อห้ามเลยดีกว่าครับ ผมไม่อยากให้คุณเสียงบไปกับของที่ไม่จำเป็น เพราะถ้าเรามีงบประมาณจำกัดเราต้องโฟกัสเฉพาะจุดจริงๆครับ ผมอยากให้เจ้าของร้านหรือคุณนะครับจำข้อนี้ไว้ให้แม่นเลยนะครับ ถ้าคุณมีงบไม่ถึง 300,000 อย่าเพิ่งไปเสียเงินกับอะไรบ้าง อย่าเพิ่งไปเสียเงินกับพวก built-in แพงๆ ฝ้าหลุมที่มันซับซ้อน หรือเฟอร์นิเจอร์ที่สั่งทำทั้งร้าน หรือวัสดุหรูที่ลูกค้าเขาไม่รู้ราคาหรอกครับว่าคุณซื้อมาเท่าไหร่ เงินที่เรามีครับ เราควรเอาไปลงกับสิ่งที่ลูกค้าของเราครับเขาเห็นก่อนมันจะดีกว่าไหมครับ ต่อไปมาดูเรื่องของวัสดุแล้วก็เฟอร์นิเจอร์กันบ้างครับ ของประหยัดหรือราคาที่มันไม่แพงเนี่ยมันก็สามารถทำให้ร้านของคุณเนี่ยมันดูหรูดูแพงขึ้นได้นะครับ จริงๆแล้วงบประมาณที่มันจำกัด มันไม่ได้แปลว่าคุณต้องใช้ของแย่ซะทุกอย่างนะครับ มันสามารถที่จะทำให้ร้านของคุณน่ะดูดีได้ แต่คุณจะต้องเลือกให้เป็นครับ เช่นโต๊ะสำเร็จรูปเนี่ยคุณเลือกมาใช้แทนงาน built-in หรือจะเป็นเก้าอี้ดีไซน์เรียบเลยก็ได้ครับ สีเดียวทั้งร้าน มันก็ทำให้ร้านของคุณเนี่ยดูมีธีม ดูมีลูกเล่นครับ หรือพื้นเดิมที่คุณไม่รื้อเนี่ย คุณก็ไม่จำเป็นต้องรื้อเลยนะครับ คุณปูกระเบื้องยางทับไปได้เลย หรือไม่ก็เป็นฝ้าเปลือยครับ บวกไฟทรงกระบอก ก็ทำให้ร้านของคุณเนี่ยมีโทนที่น่าสนใจดูอบอุ่นครับ และพอทุกอย่างมันเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ร้านมันก็จะดูตั้งใจ ดูไม่มั่ว แล้วก็ดูว่าไม่ได้สร้างเพียงแค่ชั่วคราวครับ มาดูสิ่งสุดท้ายกันบ้างครับ สิ่งที่ทำให้ร้านดูแย่และก็ไม่ดูดีในสายตาลูกค้า ลูกค้าหลายท่านนะครับที่เขาตกแต่งร้านเขาไม่รู้นะครับว่าเขาพลาดตรงไหน หลายคนนะครับที่เขาตกแต่งร้านจริงๆแล้วอะครับงบประมาณที่เขาตกแต่งร้านมันไม่ได้ดูน้อยเลยนะครับแต่ทำไมร้านของเขาอะมันยังไม่ดูดีเพราะอะไรเพราะเขาพลาดในเรื่องเล็กๆแบบนี้ครับเช่นเขาอาจจะใช้แสงไฟขาวที่มันจ้าจนเกินไปสีผนังของเขาอะครับอาจจะมีหลายสีทำให้ร้านของเขาอะดูไม่มีธีมหรือโต๊ะเก้าอี้คนละแบบคนละสีมันก็ดูคละดูไม่มีรสนิยมใช่ไหมครับหรือร้านของเขาเนี่ยมันไม่มีจุดเด่นไม่มีจุดจำให้กับลูกค้าเลยหรือไม่มีอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะร้านนี้สวยและอยากถ่ายรูปแล้วก็แชร์ลงโซเชียล อันนี้คือสิ่งที่หลายท่านนะครับที่เขาตกแต่งร้านแล้วพลาดเนี่ยเสียเงินฟรีมากที่สุดครับ และทั้งหมดนี้ครับคือสิ่งที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้หากคุณมีงบประมาณที่ไม่ถึง 300,000 บาทและผมอยากให้คุณรับทราบไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าไอ้งบประมาณไม่ถึง 300,000 บาทเนี่ยร้านคุณอาจจะไม่ได้เวอร์วังอลังการที่สุดนะครับแต่ที่สำคัญคือคุณสามารถเรียกลูกค้าเข้าร้านของคุณได้จากความโดดเด่นของหน้าร้านของคุณนั่นเองเสร็จแล้วครับคุณค่อยนำผลกำไรที่คุณขายได้เนี่ยไปต่อยอดตกแต่งในลำดับต่อไปแต่ตอนแรกเรียกลูกค้าเข้ามาก่อนทำเงินก่อนครับและหากคุณเป็นหนึ่งนะครับที่ต้องการจะตกแต่งร้านแต่ยังไม่มีมืออาชีพดูแลทักหาเราได้เลยครับไทยมาวีของเรามีทั้งมัณฑนากรและสถาปนิกมืออาชีพที่จะดูแลคุณตั้งแต่ต้นจนส่งมอบงานเปิดร้าน คิดจะเปิดร้านตกแต่งร้านคิดถึงไทยมาวีครับ